ในชีวิตของคนเราต้องเจอเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย มีทั้งเรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆ เรื่องที่ทำให้เราหัวเราะ หรือเรื่องที่ทำให้เราต้องเสียน้ำตา ในบางครั้งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่คิดว่าเราต้องเจอ เหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง และตัดใจทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้เบื้องหลัง เหมือนเรื่องที่ผมจะเล่าให้คุณฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า เนี่ยเพื่อนผมคบกันมาตั้งแต่เด็กละ มาเรียนยังมาด้วยกันเลย
เออเพื่อนรัก
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปกี่สักทีแต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก
คุณครับ เธอ
บอกรักเธอจนกว่าเธอ
หนังสือครับ
อ๋อ
นั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้า
อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเฟซบุ๊กปาล์ม
ย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร
add ดีกว่า
ใจฉันก็ไม่ยอม
ฮะใครแอดมาวะ ใครอ่ะ รับไปก่อนแล้วกัน
ก็ตัวฉันเองไม่ได้มีความสำคัญสักเท่าไหร ให้กับใครได้จำ ทุกถ้อยคำ ที่บอกเธอหวังเพียงเธอจะเข้าใจ ว่าสิ่งใดที่ฉันมี แค่ให้เธอได้รับรู้ว่า หากว่าฟ้าจะมืดไม่สดใส จะช่วยกันได้
เฮ้ยปาล์มทำไมวันนี้แกมาเร็วจังวะ
ฉันก็อยากเป็นเด็กดีอย่างเขามั่ง
เอิ่ม การบ้านอะเสร็จยัง
มีด้วยเหรอวะ
มีสิยะ แกมันก็แบบนี้ทุกทีแหละตั้งแต่ฉันรู้จักแกมานะ ไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเองเลย อย่างเงี้ย จะเป็นผู้นำเขาได้ไหมอะถ้าเกิดว่ามีเมีย จะนำเขาได้ไหม หรือว่าจะให้เขาจูง
เฮ้ย เฮ้ยกิ่ง
อะไร
การบ้าน การบ้าน
ตีเย็ด
เฮ้ยปาล์ม
นะ
อะ มีคนฝากของมาให้
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะผู้หญิง ไปแล้ว
ของใครอะ
ไม่รู้ดิ ของแฟนคลับมั้ง
กล้าเนาะ
ชัวร์ ดูนี่
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องรีดอ่ะ ใครเจอก็อยากใกล้ชิดนะนะ แล้วให้ผมทำยังไงเล่า รอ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 อย่างนี้มีสาวทั้งปีไม่พลาด แต่ไม่มีเวลาไปสนทุกคนก็เลยต้องเศร้า แต่น้องคนนี้ดูดีอ่ะ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ไปกินข้าวกันไหมจ๊ะ
ขอโทษนะคะ อุบาท
อะไรของแกเนี่ย
หากวันไหนเธอหมดเรี่ยวแรงและ กำลังจะสู้ไป ร้องไห้เสียน้ำตาฉันจะมา ช่วยปลอบโยนให้ตัวเธอคลายเศร้าใจ สู้ต่อไปตามฝันเธอ แค่อยากจะขอที่เล็กๆในหัวใจ เก็บฉันไว้เป็นเพื่อนเมื่อเธอเหงา เก็บความผูกพัน ส่วนนั้นเป็นของเราหากเธอเหงา จะพร้อมเป็นเพื่อนเธอ ไม่ได้เรียกร้องให้เธอมาสนใจ ไม่ต้องรักและใส่ใจ อย่างฉันคนรักกันอยากฝากแค่เพียงความห่วงใย และจริงใจให้กันให้กำลังใจนั้นเคียงเธอไป ฝากไว้ในใจเธอ เอเอโอโอโอ อืม ไม่ได้เรียกร้องให้เธอมาสนใจ ไม่ต้องรักและใส่ใจ อย่างฉันคนรักกันอยากฝากแค่เพียงความห่วงใย
เฮ้ยปาล์มยิ้มอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยิ้มอ่ะ ทำไมวะไม่มีอะไร
ทำหน้าอย่างเงี้ยต้องมีอะไรแน่เลย
สมมุตินะเว้ยสมมุติ สมมุติว่ามีคนเอาขนมมาให้แกทุกวัน เขียน short note ให้กันทุกวัน ทักแชทเฟซด้วยกันทุกวันคุยกันทุกวัน แกคิดว่าเขาคิดยังไงวะ
ไม่รู้ดิเขาคงชอบแกมั้ง
จริงเหรอวะ
ไหนบอกว่าไม่มีอะไรไงยิ้มทำไม
ก็ไม่มีอะไรไงมันก็แค่เรื่องสมมุตินะ
แล้วแกคิดยังไงกับเขาล่ะ
ก็รู้สึกดีอะ เฮ้ย ไม่ใช่ ก็แค่เรื่องสมมุติไง แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกปวดขี้ว่ะ ขอไปขี้ก่อน
โปรดอย่าถามฉันเลย ว่าจะมีไหมใครที่จะห่วงจะรักเธอด้วยหัวใจ ในแบบที่เธอมี ในเมื่อเธอไม่มอง คนใกล้ๆสักทีฉันนั้นเจ็บรู้ไหมใกล้แบบนี้แต่เหมือนไม่มีค่าเลย ตัวฉันเองก็กลัวเหมือนกันถ้าเธอรู้ว่าทุกคำที่ฉันพูดไปว่ รักกันไม่ใช่คำนั้น ที่เธอต้องการเมื่อเพื่อนรักกลายเป็นว่ารักเพื่อนฟังแล้วดูเหมือนว่าใกล้กันจริงๆแล้วคำนั้นมันห่างไกลเมื่อความรักฉัน
เธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจเก็บมันไว้ ไม่ได้เลย อยากเฉลยข้างในที่มี โปรดเถิดนา นานาเธอคนดี ขอให้เธออย่าได้เขินอาย
เป็นอะไร ทำไมทำหน้าเหมือนตูดเลยวะกิ่ง
ตลกเหรอปาง
ก็เป็นอะไรเอาดีๆบอกมาดิ
เออ
เป็นอะไร
คือ
คืออะไร
คือว่า
ลีลาวะพูดมา
ฉันชอบผู้ชายอยู่คนนึงว่ะ
แม่งโชคร้ายสุดๆ ใครวะ
หน้าตาไม่ค่อยดีหรอก งั้นงั้นแหละ
อ๋อ
อืมเหมือนลิงด้วยซ้ำอ่ะนิสัยก็แย่
อืม
ความรับผิดชอบก็ไม่มี
จริงดิ แม่งมีอะไรดีบ้างเนี่ย
แต่ความรู้สึกที่ฉันมีให้กับเขาอ่ะ ไม่เคยลดน้อยลงเลยอ่ะ
โอ้น้ำตาจะไหล แล้วใครวะ
อยากรู้จริงๆเหรอ
เออ แม่งต้องโชคร้ายมากแน่ๆ อะไรเนี่ย ให้ฉันมาทำไมเนี่ย คือมันส่องยังไงมันก็ดูดีไง อืมหล่อ เฮ้ย
บังเอิญที่เราได้เจอกันอาจเป็นพรของสวรรค์ที่สร้างเราคู่กันและมันคือทุกๆสิ่ง ที่ทำให้เราได้รักกัน
นั่นแหละครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผม เรื่องราวที่ผม ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวผมเอง เธอคือคนหนึ่ง ที่อยู่เคียงข้างผมตลอดมา และอีกคนหนึ่งคือคนที่คอยใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของผม ที่แม้แต่ผมก็มองข้ามไป แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะเลือกใคร แต่สำหรับผม ผม ผม ผมเลือก
ฉันรู้สึกเราเข้ากันพอดี ยิ้มที่เธอมีไม่เหมือนใครๆ รู้หรือเปล่าว่าฉันพาไปไกล ทุกนาทีที่ได้พบกับเธอ อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้ไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า ฝันของฉันวันนี้มีเพียงเธอ ฝันของเธอมีฉันบ้างหรือเปล่า ฉันคอยจดจำเรื่องราวของเรา หรือว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้ไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อ่ะอ่ะ จูจู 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 คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า